ค่อยๆฝึกไปท่านบอกอย่างน้อยๆขี้เกียจจริงๆเนี่ย เวลานอนเนี่ย ก็สวดให้หลับอะ ใช่ไหมล่ะสวดให้หลับ ทุกวันนะทุกวันนะ <laughs> มันก็จะรู้ละ มันเลื้อยออกมากลางวันเองนะมันทำเอง อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ชีวิตเป็นบวกนะ ไม่มีลบนะบวก บวกกับกลางๆอย่าไปยุ่งกับใครมันจะไม่ยุ่งกับใคร เขาจะพูดดีหรือไม่ดีอะไรเนี่ย มันจะหลีกเองจิตมันจะหลีกเอง จิตมันเป็นตัวรู้เพราะเรา สวดทุกวัน ใช่ไหม สายใหญ่มันก็เกิดทุกวัน เราสวดชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ย เราห่างจากความไม่ดีทั้งหมดเลยฮะ ห่างจากกิเลสตัณหาห่างจากอุปทานห่างหมดละ ห่างจากคลื่นไม่ดีห่างจากกายกรรมวจีกรรมทีนี้สายใยเราจิตเราเนี่ยกับจักรพรรดิกับไตรสรณคม มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มีกำลังไหมมี ชินไหมชิน เหมือนเราเรียนทางโลกนะท่านบอกเองเรียนทางโลกนะถ้าเอง ตั้งใจเรียนจริงๆเองต้องชินกับสิ่งที่เองเรียน อาชีพที่เองเรียนนะ ถ้าเองไม่ตั้งใจ เองก็ไม่สามารถจะดำรงชีวิตได้ท่านบอก ใช่ไหมล่ะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ การเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันท่านบอก เองต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกเองก็ไปตามกรรม แต่เราต้องไปตามใจเราไม่ไปตามกรรม เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นไปตามกรรม เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ เกิดมาการรับเศษกรรมนะ เศษนะไม่ใช่กรรมจริงๆเศษนะแล้วทำใหม่ ช่วงที่ทำใหม่กูจะทำดีหรือไม่ดีก็ได้ตามสภาพสังคมที่เกิด ตามครอบครัวตามเขาพาไปทำก็ไปกับเขา ตายไปแล้วก็ไปตามกรรมอาจจะข้างบนมั่งอาจจะข้างล่างมั่ง <laughs> เวลาตายถ้าคิดดีก็ไปข้างบนก่อน <laughs> ถ้าคิดไม่ดีมีกรรมไม่ดีก็ลงข้างล่างก่อนก็เวียนไปก็เวียนมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามาฝึกเนี่ย เราไปตามใจนะฮะ อยากเกิดก็ได้นะไม่อยากเกิดก็ได้ เกิดกับคนตายก็ได้ไม่ใช่เกิดเข้าท้องก็ได้นี่คือพุทธศาสตร์ นี่คือฐานท่านว่าเรียกว่ากรรมฐาน คุยทุกวันนะ อธิบายทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่ บางคนก็เอาจริงอยู่บางคนก็ จริงมั่งไม่จริงมั่งประมาณนี้แหละอยากให้พิสูจน์ท่านบอกให้พิสูจน์เรื่องจักรพรรดินี่คืออะไรนะ ใช่ไหมล่ะ หลวงตาจะย้อนถึงชีวิตตอนที่ไปหาหลวงปู่ ท่านให้สวด ไตรสรณคมเมื่อก่อนนะ แล้วก็กำพระพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังกลับไปกลับมากลับไปกลับมา โอ้หลายปี หลายปีนะ10 ปีนะ เกือบ10 ปีนะ ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยแหละ ก็คิดว่า ถามท่านว่า ผมจะบวชได้ไหมคือไม่คิดจะบวชหรอก หลายปีนะฝึกหลายปีเพราะต้องการ เข้าใจเรื่องคลื่นของพุทธมนต์เนี่ยมันมีประโยชน์อะไร ท่านบอกท่านให้พิสูจน์นะว่าสวดแล้วเนี่ยมีประโยชน์อะไร ก็พิสูจน์ตามที่ท่านสอนนั่นนะ ทีนี้ไปถามท่านว่าจะบวชได้ไหมท่านบอกท่านไม่ตอบนะ ท่านบอกถ้าเองยังฝึกอยู่อย่างเนี้ย ในอนาคตเองไม่อยู่แน่นอนนะ ไม่อยู่จริงๆนะ10 ปีเกือบ10 ปี จะบวชแล้ว ทีนี้จะบวชก็ไปถามท่านอีก ว่าหลวงพ่อเนี่ย ผมจะฝึกฤทธิ์ ผมอยากมีฤทธิ์เข้าใจไหม ท่านบอกก็ดีนะเองต้องไปหาที่ที่มันมีอาหาร มีอาหารมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่มและมีอาจารย์ อาจารย์นั้นก็ต้องมีฤทธิ์ เราเริ่มจะหาที่ไหนจะบอก ใครเขาจะบอกว่า มีฤทธิ์หรือไม่มีเขาจะไปบอกนะ ใช่ไหมล่ะท่านก็ให้บทนี้มาสวด มันเป็นบุญญฤทธิ์เอสิฤทธิ์ ท่านบอก จักรพรรดิไม่ใช่ของใคร เป็นของมนุษย์ทุกคน พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าโน่น ไม่มีองค์ไหนไม่เคยเกิดเป็นจักรพรรดิ องค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดินะ แต่ท่าน อธิษฐานเป็นพุทธะท่านก็เลยต้องบวชนะ ถ้าไม่บวชก็ สมบัติก็ขึ้นแล้ว เทวดารักษาอยู่ พวกจักรพวกอะไรพวกนี้ หลวงพ่อท่านพาไปดูสมัยก่อนนะที่ฝึกกับท่าน หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มนะ บารมีท่านยังวิ่งตามเนี่ยท่านไปรูปลักษณ์หลวงปู่เนี่ย วิ่งนะ เข้าเข้าออกออกอยู่นะ อย่างใหญ่ๆเนี่ย วิญญาณมากราบเนี่ย เวลาใครสวดมาที่รูปลักษณ์ท่านไปที่วิญญาณด้วยนะ เพราะนั้น ตั้งอย่างนี้เราก็ได้บุญนะคนสร้าง อย่างเงี้ย มันเป็นรูปลักษณ์ของโพธิสัตว์ที่บารมีเยอะ เรามีพลังงานสองพลังงานในตอนนี้โพธิสัตว์ที่เต็ม และกำลังจักรพรรดิ หลวงพ่อเนี่ย อนาคตท่านตรัสรู้ท่านรวมแล้ว ไม่มีแล้วแต่จักรพรรดิ มีนะไปเรื่อยๆอยู่นะ